พลังงานของราศีกันย์ในช่วงเวลานี้กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต เป็นช่วงที่คุณเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันภายใน ให้จัดระบบชีวิตใหม่ทั้งหมด ทั้งเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์ หลายอย่างที่เคยทน เคยยอม หรือเคยพยายามเก็บไว้ในใจ เริ่มชัดเจนว่าคุณไม่อยากอยู่ในวงจรแบบเดิมอีกต่อไป พลังงานนี้จึงเป็นเหมือนการเรียกร้องให้คุณกลับมาจัดการชีวิตของตัวเองอย่างจริงจัง ในช่วงที่ผ่านมา คุณอาจเหนื่อยจากการพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่พลังงานตอนนี้กำลังบอกให้คุณเรียนรู้การปล่อยบางอย่างลง เพื่อให้สิ่งใหม่เข้ามาแทน การพยายามควบคุมทุกสิ่งไม่ทำให้คุณมั่นคงขึ้น แต่กลับทำให้คุณติดอยู่กับความเครียดและความกลัว ว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามแผน ดังนั้นพลังของจักรวาลช่วงนี้ จึงพาคุณเข้าสู่บทเรียนของการวางใจ และการปรับทิศชีวิต
เรื่องงาน มีแนวโน้มว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงพิจารณาเป้าหมายใหม่ คุณเริ่มตั้งคำถามภายในว่า ทิศทางที่กำลังเดินไปนั้น ยังตอบโจทย์ความสุขระยะยาวหรือไม่ หลายคนอาจเจอเหตุการณ์ที่บังคับให้ต้องเปลี่ยนเส้นทาง หรือเจอแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในองค์กร ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณ แต่เพื่อให้คุณมองเห็นศักยภาพใหม่ที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งรอบตัวกำลังเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไป อย่าเพิ่งต่อต้าน ให้ใช้ช่วงเวลานี้วางแผนอย่างมีสติและรอบคอบ ราศีกันย์เป็นราศีที่มีพลังการวิเคราะห์สูง เมื่อคุณใช้จุดแข็งนี้อย่างสมดุล จะสามารถมองเห็นทางออกที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ แต่ถ้าใช้มากเกินไป พลังนี้จะกลายเป็นภาระที่ทำให้คุณลังเล และกลัวการตัดสินใจ ในด้านความสัมพันธ์ พลังงานตอนนี้กำลังส่องให้คุณเห็นความจริงของหัวใจมากขึ้น คุณอาจเริ่มรู้ว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่เติมเต็ม และแบบไหนที่ทำให้คุณสูญเสียตัวตน บางคนอาจอยู่ในจุดที่ต้องเลือกว่าจะเดินต่อหรือหยุดไว้เท่านี้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน สิ่งสำคัญคือการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เพราะพลังช่วงนี้กำลังผลักให้คุณเรียนรู้การให้ค่าตัวเอง มากกว่าการพยายามทำให้ทุกคนพอใจ
ในด้านการเงิน มีแนวโน้มของการปรับตัวเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาว คุณอาจเริ่มสนใจการลงทุน การวางแผนอนาคต หรือการหาช่องทางรายได้ใหม่ พลังนี้ส่งเสริมให้คุณมองเห็นโอกาสในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม แต่ต้องระวังความคิดวิตกกังวลเกินไป เพราะอาจทำให้คุณพลาดจังหวะดีๆ ที่กำลังเข้ามา ด้านสุขภาพและพลังชีวิต ช่วงนี้ราศีกันย์ควรกลับมาดูแลร่างกายและจิตใจอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเรื่องการพักผ่อนและอาหาร เพราะพลังงานของคุณกำลังเปลี่ยนระดับจากภายใน การรับสารอาหารดีๆ และการนอนหลับให้พอเพียง จะช่วยให้สมองและหัวใจทำงานสอดคล้องกันมากขึ้น
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้ ไม่ใช่การลงโทษจากจักรวาล แต่เป็นการเรียงพลังใหม่เพื่อเตรียมคุณเข้าสู่ระยะต่อไป ซึ่งจะเป็นช่วงของการเติบโตและการคืนอำนาจให้ตัวเอง ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้มีเป้าหมายเดียว คือให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองชัดเจนขึ้น ราศีกันย์กำลังอยู่ในช่วงที่พลังภายในเริ่มกลับมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ คุณเริ่มกล้าที่จะพูด กล้าที่จะเลือก และกล้าที่จะเดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ แม้จะยังไม่รู้คำตอบสุดท้าย แต่คุณกำลังเริ่มต้นเดินในเส้นทางที่แท้จริงของตัวเอง ช่วงเวลานี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของราศีกันย์ พลังที่เคยนิ่ง เริ่มขยับในทิศทางใหม่ คุณอาจรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในชีวิต ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือสภาพจิตใจ มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือสัญญาณจากจักรวาลที่บอกว่า คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่ลึกและจริงจังที่สุดในรอบปี สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ไม่ได้มาเพื่อทดสอบความอดทน แต่มาเพื่อเปิดทางให้คุณเริ่มใช้ศักยภาพในแบบที่คุณไม่เคยกล้าใช้มาก่อน ราศีกันย์เป็นราศีของเหตุผล ความละเอียด และความรับผิดชอบ แต่พลังใหม่นี้กำลังผลักให้คุณเพิ่มมิติของความเชื่อมั่นในตนเองเข้ามาแทนการพยายามควบคุมทุกอย่าง ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้อาจเริ่มต้นจากความไม่สบายใจบางอย่าง เช่น ความอึดอัดในงาน ความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งแต่ไม่เติมเต็ม หรือความรู้สึกหมดแรงกับสิ่งที่เคยรัก สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าระบบเดิมกำลังหมดอายุ และพลังชีวิตของคุณกำลังต้องการพื้นที่ใหม่ในการเติบโต คุณอาจสังเกตได้ว่าช่วงนี้มีแนวโน้มอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น อยากใช้เวลาไตร่ตรอง อยากทำความเข้าใจตัวเองลึกกว่าเดิม นั่นคือพลังการตื่นรู้กำลังเริ่มทำงานกับคุณ การเปลี่ยนผ่านไม่ได้เริ่มจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการที่คุณเริ่มเห็นความจริงในใจอย่างไม่หนีอีกต่อไป ในด้านการงาน คุณจะเริ่มรู้ว่าหน้าที่ที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่แค่การทำงานให้ดี แต่คือการใช้ความสามารถอย่างมีคุณค่า คุณเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมต้องเหนื่อยกับสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ หรืออยู่ในที่ที่ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ พลังนี้จะค่อยๆ ผลักให้คุณกล้าเปลี่ยนทิศทางงาน หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ตรงกับศักยภาพของตัวเองมากกว่าเดิม ในด้านความสัมพันธ์ นี่คือช่วงที่พลังจักรวาลจะเปิดเผยความจริง บางคนอาจพบว่าความสัมพันธ์ที่เคยมั่นคงกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่คาดไม่ถึง บางคนอาจได้พบคนใหม่ที่สะท้อนความเข้าใจลึกซึ้งในจิตใจ หรือบางคนอาจต้องเรียนรู้การอยู่กับตัวเองโดยไม่รู้สึกขาด พลังนี้กำลังสอนให้คุณรักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร
ด้านจิตใจและอารมณ์ พลังเปลี่ยนผ่านของราศีกันย์ในตอนนี้ทำให้คุณเริ่มปล่อยสิ่งที่กดทับมานาน ทั้งความกลัว ความคาดหวัง และความผิดหวังที่เคยเก็บไว้ การเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต่อต้าน จะทำให้พลังใหม่เข้ามาได้เร็วขึ้น ช่วงนี้เหมาะกับการทำสมาธิ เขียนบันทึก หรืออยู่ในที่สงบ เพื่อฟังเสียงภายในของตนเอง ในด้านการเงิน พลังนี้จะค่อยๆทำให้คุณเห็นวิธีสร้างความมั่นคงระยะยาว คุณเริ่มมองเห็นโอกาสที่มาจากความสามารถเฉพาะตัว มากกว่าการพึ่งพาผู้อื่น การจัดระบบใหม่ทางการเงิน หรือการวางแผนอนาคตอย่างจริงจัง จะเริ่มเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจไม่ใช่จากความกลัวเหมือนที่ผ่านมา เมื่อพลังการเปลี่ยนผ่านนี้ทำงานจนสมบูรณ์ คุณจะรู้สึกถึงความนิ่งภายในใจแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความมั่นคงจริงๆ ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากการรู้ว่าคุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ ความมั่นใจนี้จะค่อยๆ กลายเป็นพลังดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ทั้งงาน โอกาส และคนที่สอดคล้องกับพลังของคุณ
ตอนนี้จักรวาลกำลังจัดระบบชีวิตของคุณใหม่ เพื่อให้คุณก้าวสู่ช่วงต่อไปอย่างมั่นคงมากขึ้น แม้ระหว่างทางจะมีความสับสน หรือความกลัวบ้าง แต่ทุกอย่างกำลังพาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ในเรื่องการเงิน ความมั่นคงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มใช้เงินอย่างมีสติ เข้าใจคุณค่าของสิ่งที่ลงทุน ทั้งในรูปแบบของทรัพย์สินและประสบการณ์ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการจัดระเบียบรายรับรายจ่าย และวางเป้าหมายทางการเงินระยะยาว แต่ต้องระวังอย่าให้ความกลัวการขาดกลายเป็นแรงผลัก เพราะพลังแห่งความมั่นคงจะเติบโตได้จากความไว้วางใจในจังหวะชีวิตมากกว่าความกังวล ในเรื่องความสัมพันธ์ ราศีกันย์กำลังเรียนรู้ว่า ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงการยึดเหนี่ยวกันไว้แน่น แต่คือการเติบโตไปพร้อมกันอย่างเข้าใจ การคงพลังนี้ไว้ได้ต้องเริ่มจากการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่เก็บทุกอย่างไว้ในใจจนกลายเป็นความเหนื่อยล้า พลังของความซื่อสัตย์และความจริงใจจะเป็นฐานให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงในระยะยาว ในเรื่องจิตใจ พลังแห่งความมั่นคงเริ่มต้นจากภายในเสมอ จงฝึกให้จิตสงบแม้ในวันที่ทุกอย่างยังไม่ชัดเจน ฝึกฟังเสียงในใจโดยไม่รีบตัดสินตัวเอง เพราะจิตใจที่มั่นคงคือฐานของทุกการเติบโต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน การกลับมาหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันจัดการได้ จะช่วยรักษาสมดุลพลังนี้ไว้ได้ตลอดเวลา
ในเรื่องสุขภาพและพลังชีวิต ช่วงนี้คุณควรดูแลตัวเองแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หักโหม ไม่ละเลยสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง เช่น การพักผ่อนที่เพียงพอ การกินอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายเบาๆ อย่างสม่ำเสมอ เพราะสุขภาพกายและใจคือรากฐานของพลังมั่นคงทั้งหมด หัวใจสำคัญของการคงพลังนี้ คือการรักษาความสมดุลระหว่างการทำและการพัก การใช้เหตุผลและเชื่อในความรู้สึก หลังจากผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านที่เข้มข้น พลังของราศีกันในตอนนี้ เริ่มกลับเข้าสู่ความนิ่งและสมดุลมากขึ้น แต่พลังนี้จะไม่ยั่งยืนได้ หากคุณยังปล่อยให้ชีวิตถูกควบคุมด้วยความกังวล หรือความสมบูรณ์แบบเกินไป ตอนนี้คือเวลาที่จักรวาลกำลังสอนให้คุณ มั่นคงโดยไม่ต้องควบคุม และเติบโตโดยไม่ต้องเร่งรีบ ราศีกันเป็นพลังของความละเอียด รอบคอบ และการวิเคราะห์ แต่พลังแห่งความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การวางแผนทุกอย่างให้ชัด แต่อยู่ที่การมีสมาธิกับปัจจุบัน และเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณได้สร้างไว้แล้ว เพราะตลอดช่วงที่ผ่านมา คุณได้ผ่านบทเรียนมากมาย ที่หล่อหลอมให้คุณเข้มแข็งขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในเรื่องงาน นี่คือเวลาของการสร้างระบบชีวิตที่มั่นคงจากภายใน ไม่ใช่การทำงานหนักเพื่อเอาชนะ แต่คือการทำงานอย่างมีคุณค่าและสมดุล พลังของคุณในตอนนี้กำลังดึงดูดโอกาสใหม่ ที่เหมาะกับตัวตนจริงของคุณ การรักษาพลังนี้ให้ยั่งยืน คือการทำสิ่งที่ตรงกับใจอย่างต่อเนื่อง และไม่เปรียบเทียบเส้นทางของตัวเองกับใคร ในเรื่องการเงิน ความมั่นคงจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเริ่มใช้เงินอย่างมีสติ เข้าใจคุณค่าของสิ่งที่ลงทุน ทั้งในรูปแบบของทรัพย์สินและประสบการณ์ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการจัดระเบียบรายรับรายจ่าย และวางเป้าหมายทางการเงินระยะยาว แต่ต้องระวังอย่าให้ความกลัวการขาด กลายเป็นแรงผลัก เพราะพลังแห่งความมั่นคงจะเติบโตได้จาก ความไว้วางใจในจังหวะชีวิต มากกว่าความกังวล
ในเรื่องสุขภาพและพลังชีวิต ช่วงนี้คุณควรดูแลตัวเองแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่หักโหม ไม่ละเลยสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง เช่น การพักผ่อนที่เพียงพอ การกินอาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายเบาๆ อย่างสม่ำเสมอ เพราะสุขภาพกายและใจคือรากฐานของพลังมั่นคงทั้งหมด หัวใจสำคัญของการคงพลังนี้ คือการรักษาความสมดุลระหว่างการทำและการพัก การใช้เหตุผล และการเชื่อในความรู้สึก และการให้โดยไม่สูญเสียพลังของตัวเอง เมื่อคุณทำได้ พลังของราศีกันย์จะกลายเป็นพลังที่มั่นคง ยืดหยุ่น และไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ปีใหม่นี้จะเป็นปีแห่งการเติบโตอย่างมั่นคงของราศีกันย์ คุณจะเริ่มเห็นผลจากสิ่งที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านงาน การเงิน และชีวิตส่วนตัว ทุกอย่างจะค่อยๆ เข้าที่ และคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจกับเส้นทางที่ตัวเองสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง หากคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และหากอยากสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้เราได้ค่ะ